เรามาถึงข้อที่ 5 กันนะครับ โจทย์ค่อนข้างยาวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจ อ่านดูแล้ว หาข้อมูลให้เจอว่าเขาบอกอะไรแล้วเขาถามอะไรแค่นั้นเองครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะแสดงวิธีทำออกมาได้นะครับ ในข้อที่ 5 เขาบอกว่ามีตัวแทนบริษัทนะครับจำหน่ายรถยนต์ก็คือคนที่ไปทำงานนะครับ เป็นตัวแทนครับ ไม่ใช่บริษัทไปบริษัทมันเป็น สถานที่นะ มันเป็นองค์กรนะครับ มันก็จะต้องมีพนักงานใช่ไหมที่เป็นตัวแทนของบริษัทนั่นเองครับ เขาไปสำรวจนะครับ สำรวจพบว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยาครับ ตรงนี้นะ มีจำนวน 38,497 คน เขียนเป็นไฮไลท์เอาไว้แล้วกันนะครับ โอเค 38,497 คือจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่จังหวัดพะเยาครับ โอเคนะครับ ทีนี้เขาไปสำรวจอีกที่หนึ่งก็คือลำปางครับ ก็จะเจอว่า จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดพะเยาเนี่ยครับ น้อยกว่าลำปาง เขาไม่ได้บอกว่าลำปางมีกี่คันนะ เขาบอกว่าที่พะเยาเขาเจอเท่านี้ แล้วเขาก็เจอว่าที่พะเยาน้อยกว่าลำปาง เท่ากับเท่านี้ครับ อันนี้คือส่วนที่2พะเยาครับ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเหมือนกันนะ ของพะเยาน้อยกว่าลำปางครับ น้อยกว่าลำปาง แสดงว่าลำปางมากกว่าพะเยานั่นเองครับ ทีนี้เขาถามอะไรครับ เขาถามจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลของจังหวัดลำปางว่ามีกี่คัน แสดงว่าลำปางเป็นยังไงครับ ต้องมากกว่าพะเยาครับ ถูกต้องไหม เพราะพะเยาน้อยกว่าลำปาง ลำปางจึงมากกว่าพะเยา ฉะนั้นคำตอบจะต้องได้มากกว่าจังหวัดพะเยานะครับ ถูกต้องไหม จะต้องได้มากกว่านี้ครับ จะมากกว่า เท่าไหร่ครับ มากกว่าเท่านี้ ก็คือการเอามาบวกกันนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกครับ ที่เราจะทำการเขียนลงไปในวิธีทำนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำข้อมูลที่โจทย์ให้มาครับ มีอะไรบ้างครับ รถยนต์นั่งของพะเยาครับ กี่คันบอกไปครับ และพะเยาน้อยกว่ากี่คันบอกไปนะครับ แค่นั้นเองครับ สังเกตโจทย์ยาวไหม ยาวครับ แต่จริงๆข้อมูลมีแค่หลักๆ2ส่วนนี้ และคำถามอีกแค่นี้ครับ นอกนั้นเป็นการอธิบายยืดเยื้อนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตัวเลขนี้คืออะไร ใครได้มานะครับ นี่คือตัวแทนได้มา เท่านั้นเองครับ แล้วก็ดูว่ามันคืออะไร มันคือรถยนต์นั่งส่วนบุคคล อันนี้ก็รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเหมือนกันนะครับ เอาละ ลิ้นพันกันละมาทำเลยดีกว่าครับ วิธีทำเราเอา2ส่วนนะครับ ส่วนนี้นะครับ กับส่วนนี้มาใส่ลงไปก่อนนะครับ ก็จะได้ ลอกมาเลยครับ รถยนต์นั่งในจังหวัดพะเยาเท่านี้นะครับ ตรงกันนะ และ พะเยาน้อยกว่านะครับลำปางครับ เท่านี้ครับ ตรงกันนะ โอเค จากนั้นคือการบวกใช่ไหม เมื่อเรารู้ว่าลำปางมันมากกว่าพะเยา เดี๋ยวย้อนกลับนะ พะเยาน้อยกว่าลำปาง ลำปางก็ต้องมากกว่าพะเยา ถามลำปาง ก็ต้องได้ตัวเลขเยอะกว่าพะเยานะครับ จะเอา2ตัวนี้ไปบวกกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะอธิบายไปครับว่าสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ นะครับรถของลำปางครับ วิธีการก็คือเอา2ตัวนี้มาบวกกัน ได้คำตอบมาก็คือ 84,103 คันนะครับ เอามาสรุปคำตอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลในจังหวัดลำปางมี 84,103 คันนะครับ ในข้อนี้ก็เสร็จแค่นี้เองครับสำรวจนะครับ รถยนต์ที่พะเยาและลำปางนะครับ โอเคมาที่ข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 ทำอะไรครับ ช่วงเดือนมกราเวลาโจทย์ยาวๆนะครับ อย่าตกใจนะ อ่านแล้วก็หาข้อมูลให้เจอครับ เขาไปสำรวจข้อมูลนะครับ แล้วก็พบว่าช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนามีนักท่องเที่ยวมาจังหวัดนี้ นะครับ ให้รู้ว่าตัวเลขมันคือจำนวนนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ ของจังหวัด ที่ไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีไม่มีอะไรครับ ทีนี้การเที่ยวเนี่ยครับเป็นชาวไทยเท่านี้ครับ งั้นข้อมูลมีแค่ตรงนี้เองครับ เป็นชาวไทย และอีกส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นชาวต่างชาติครับ ทีนี้ชาวต่างชาติน้อยกว่าชาวไทยครับ ชาวต่างชาติน้อยกว่าชาวไทยนะ ดังนั้นคิดออกมาแล้วจะต้องได้น้อยกว่าตรงนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะเขาบอกว่าชาวต่างชาติน้อยกว่าชาวไทย น้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่า 86,483 คน มา 87,010 คน น้อยกว่า 86,483 คน นะครับ แสดงว่าชาวไทยมากกว่าชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติน้อยกว่าชาวไทย โอเคนะครับ ทีนี้ดูคำถามครับว่าเขาถามอะไรครับ เขาถามว่า เป็นชาวต่างชาติกี่คนเห็นไหมครับ มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวอุทัยธานีเนี่ยเป็นชาวต่างชาติกี่คน จะสังเกตโจทย์เวลามันยาวมามันคือคำอธิบายครับว่าตัวเลขคืออะไร แต่สิ่งที่เราจะทำก็คือนำตัวเลขตัวนั้น แล้วก็เอาไปทำอะไรกันล่ะ ก็ต้องดูเขาให้หาอะไร นะครับ เขาให้หาชาวต่างชาตินะครับ เขาให้หาชาวต่างชาติ ดังนั้นชาวต่างชาติเรารู้แล้วครับว่าจะต้องน้อยกว่าชาวไทยครับ มีชาวไทยเป็นตัวตั้ง นะครับ แล้วก็ลบด้วยที่จำนวนที่บอกว่าน้อยกว่ากันนะครับ ก็จะเป็นจำนวนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วครับ ฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้คือการลบประโยคสัญลักษณ์ก็ต้องเขียนเป็นลบออกมาให้เห็นนะครับ เช็คอีกทีครับ 87,010 นะครับ 86,483 นะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้แล้วครับ มันก็คือประโยคสั้นๆนะครับ ว่าจะทำอะไรจากโจทย์ยาวๆ เห็นไหม ส่วนมากเราจะอ่านโจทย์พอเจอโจทย์ยาวแล้วตกใจนะครับ ก็ต้องอ่านและสรุปใจความออกมาให้ได้ว่าข้อมูลมันคืออะไรนะครับ มีแค่นี้เองครับ อันนี้คือชาวไทย อันนี้คือจำนวนที่มันมีความแตกต่างกัน หรือมากกว่าน้อยกว่ากันนะครับ และเราจะหาชาวต่างชาติ ซึ่งมันมีน้อยกว่า ฉะนั้นก็เลยต้องลบกันนะครับ วิธีทำของเราเราเอาข้อมูล2ส่วนนี้นะครับ มาทำการใส่ก่อนครับ ได้แล้วครับ ถูกต้องนะ เช็คให้เจอถูกต้องไหมตามโจทย์นะครับ เท่าใดครับ ความแตกต่างกันนะครับ คือมันจะต้องมีน้อยกว่ากันเท่านี้ครับ 86,483 แล้วก็เอามาลบกัน เมื่อลบกันแล้วนะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นจำนวนของชาวต่างชาติได้อยู่ที่ 527 คนนะครับ เราก็เอามาสรุปคำตอบนะครับ เห็นไหม เป็นชาวต่างชาตินะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็นชาวต่างชาติเห็นไหม แต่ต้องเขียนยาวๆ เพราะว่าคำถามมันยาวไง เราสรุปคำตอบก็ยาวไปด้วยนะครับ จริงๆมันก็คือเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละ เขียนสั้นๆ เขียนเป็นเลขไทยสรุปคำตอบไว้ตรงนี้นะครับ 527 คน ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้าที่ 57 ครับ